ในกล่องนี้มันก็จะมีตัว กูฟี่ มิกกี้ มินนี่ เดซี่ โดนัล พลูโต แล้วก็ตัว Secret นะครับ ผมก็ อยากได้ตัวเป็ดมากๆเลย ชอบ จริงๆตัวอื่นก็น่ารักทุกตัวแหละ อันนี้ของแบรนด์ 52 Toys นะครับ โอ้โห ข้างใน มีห่ออีกชั้นหนึ่ง อันนี้บอกราคาก่อนว่ากล่องละ 349 บาทนะครับ จับอย่างนี้มีรู้สึกถึงความเป็น ลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยม ผมรู้สึกว่าตรงนี้เป็นลูกบาศก์สี่เหลี่ยม มันน่าจะเป็นพลูโตแน่เลย ชาดา พลูโตนะครับ ได้เป็นพลูโต ตรงนี้เหมือนมีใส่ ฟองน้ำสวมที่เขามันไว้ด้วยไว้กันเขาหักเนอะ ด้านข้างเหมือนเป็นโอ้โห ดูอย่างนี้เหมือนเป็นลังส้มเลยนะแต่จริงๆมันก็เป็น ทีวีหรือเป็นลังส้มวะเนี่ย เหมือนเป็นการเอาลังส้มมาทำให้มันเหมือนทีวีนะครับ โอเคก็ ไว้จะซื้อมาอีกจนกว่าผมจะเปิดได้เป็ดเนอะ โอเค